สวัสดีครับ ก็อยู่กับ AUM SOLO กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เราก็ยังอยู่ในเกมบันทึกลับสามก๊กนะครับ วันนี้ผมจะมาดูการต่อสู้ในในสิบอันดับนะครับ ของเซิร์ฟเวอร์ผม ว่าเขาจะใช้ทีมไหนสู้กันบ้างนะครับ จะมีทีมอะไรที่โดดเด่นแล้วก็เก่งในในในด้านการต่อสู้นะครับ ส่วนผมก็อยู่อันดับสิบไม่มีอะไรมาก อันดับหนึ่งเขาโหดมากเลยครับ ทีมเอ้ยเซิร์ฟผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่า อันดับ อันดับเนี่ยในสิบในสิบอันดับเนี้ยว่าเขาใช้ทีมอะไรสู้กัน และโหดแค่ไหนไปดูกันเลยครับ พลังค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ อ๋อ นี่เขาสู้กันหลายรอบครับ เดี๋ยวเราไปดูกันชิงอันดับสอง ชิงที่สองประจำเซิร์ฟเวอร์ครับ เราปีออก skill ก่อนครับ สิบ เอ็ม ใช่ไหม โอ้โหหมาเฉียวตีแรงมากเลยครับเตียหุยก็ไม่เบา ทีมเขาค่อนข้างจะตีกันแรงแรงมากเลย อ้าว เสี่ยวเกี้ยวครับ โอ้โห ตีแรงเหมือนกันนะครับเนี่ย อัน โอ้โห ท่าผสาน เอ้า ติด ติดมึนไปครับ โอ้โห บางทองฮิวอย่างแรง อ้าว ฝั่งทีม ทีมง้อก็มีฮิวนะครับ ท่าผสานมาแล้วครับ เจ็ดล้าน เฮ้ยเฮ้ย ตบ ตบ โอ้โห อันนี้เก้าล้าน ใครจะนอนก่อนครับ ใครจะลงไปกองกับพื้นก่อน ดุเดือด โอ้โห เรียบร้อย ทีมง้อลงไปกองกับพื้นก่อนหนึ่ง หนึ่งคนนะครับ หนึ่งตัวนั่นเอง โดนปั่นอย่างแรง ฮิว ถ้าพาสารไป โห เล่าปียังเหลือเลือดอย่างเยอะ พระเขียวฟันเข้าไปครับ แปดล้าน เจียวหุยฟันไป ดูโล่งแทง แทงทะลุแถวหลังไปเลย แปดล้าน ถ้าพาสาร โอ้โห อย่างแรงครับ อืม หัวหน้าคิว หัวหน้าคิวผมก็ล่วงไปหนึ่งแล้วนะครับ แต่ทีมเขาก็ล่วงไปสอง อ่าเล่าปีใส่ skill ไป โอ้ยติดใบด้วย น่าจะเป็น อาวุธแน่นอนเลยเป็นเพราะว่าศาสตราแน่นอนครับที่ทำให้มีผลใบ ทำให้จูจูล่งใช้ skill ไม่ได้โอเค ลดค่าความโกรธไปอีกของเสี่ยวเกี้ยวแล้วก็ท่าผสาน หืม บางทองฮิว เอา ไตเกี้ยวก็ฮิวครับ ถ้าประสานธนูมานี่เป็นร้อย เดี๋ยวหุยโอ้โหแรงแรงมากครับ แปดล้าน จูลง โอ้ยติดพิษ ถ้าประสานไปอีกกงล้อโอ้โหหมุนหมุนหมุน ม้าเฉียว skill ไปครับล่วงไปเลยโอ้โหอย่างแรงเก้าล้าน เดี๋ยวเรามาดู damage กันเลยดีกว่าครับโอ้โห โอ้แม่เจ้าตีกันไป <laughs> ตีกันไปเป็นร้อย damage โหเล่าปีก็โหดเหมือนกันนะครับเนี่ยลกซุนก็ไม่เบานะครับทีมง้อ โหเสี่ยวเกี้ยวนี่เสี่ยวเกี้ยวคือ damage สูงมาก โหผมต้องไปหามาใช้บ้างแล้วนะเนี่ยยังไม่มีเลย เสี่ยวเกี้ยว damage แรงมาก โอเคครับดูเดี๋ยวเราไปดู โอเค อ่ามาดูทีมเดิมครับแต่ว่าสลับ สลับกันชนะอันนี้จะเป็นทีมง้อชนะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน พลังแบบค่อนข้างสูสีอ้าวครับทีมโจ๊กออก skill ก่อนครับอืม ทีมง้อก็ตาม skill เผาไปโหเผาไปหกคนเลย ตี เตียวหุย skill ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย จูล่งแทงทะลุแถวหลังแต่ว่าติดบล็อก ทีมโจ๊กก็ฮิวก่อนนะครับ เสี่ยวเกี้ยวปั่นปุ๊บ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 หูสิบเอ็ด สิบเอ็ดล้านนะครับอย่างแรง ถ้าประสานไปอีก ตีติดมืนนั่นหมาเฉียวติดมืน บังทองฮิว แต่ก็ไม่ได้ลบบัฟ ไตเกี้ยวก็ฮิว ลกซูนฟันไปโดนท่าประสานครับ จกยิงมา โอ้โห รอไปเกือบสิบล้าน หืม ตบตบตบท่าประสานไปสิบเอ็ดล้าน เอาแล้วครับอือหือซุนเกียนก็ตีเหมือนกัน โอ้โหพระเอกของเรานี่ฟันไม่ได้ไม่ติดมือ กงล้อไปกงล้อหมุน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 หืม ฮิว โอ้โห skill เดียวท่าประสาน เอามาเฉียวฟัน ตีธรรมดากันไปครับตอนนี้ช่วงนี้ แทงอันขู่แทงทะลุแถวหลังไปแต่ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับ ถ้าประสาน skill เดี่ยวไปเก็บหนึ่งศพเรียบร้อยนกหูแสดงว่าหกสิบแล้วครับมีสัตว์เทพสัตว์เทพมาช่วย กงล้อหมุนไปผู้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  ฟัน ติดพิษครับตีธรรมดา เป็นเพราะศาสตรานั่นเอง อุ้ยอุ้ยตูลงโอ้โหศาสตราออกอาวุธตายเลย ฮิวก่อนดีกว่า โอ้ตอนนี้เหลือ เหลืออยู่ สี่ห้านะครับ กงล้อ ยิงไป ติดมือหรือไม่โอ้โหแต่ไม่ติดมือคือตายแต่ตายไปแล้วครับ เล่าปี skill มาโล โลกซุน skill ไปโอ้โหตายไปสอง ธนูยิงตุ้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 งโอ้โห ตอนนี้ครับเดือด สี่ต่อสอง ฮิว ตีธรรมดาไปครับอืมเปาะแปะเปาะแปะอู้ skill ม้าเฉียวลดค่าความกดเพิ่มความกดของตัวเองด้วย ulti ไปแล้วถ้าภาษาตายเรียบร้อยม้าเฉียว เล่าปีก็ฟันครับโหเล่าปีเหลือ หนึ่งต่อสี่ จะรอดหรือไม่ เจอกงล้อไปอีก ติดมือไหมไม่ติดครับ ฮิวโหย มาแล้วท่าภาสาร หลายรอบมาก ยังไม่ล่วงอ้าวดีธรรมดาติดใบไปครับ เล่าปีก็เลยยืนงงเลย ติด ฮิว ถ้า <laughs> skill ลกซูนไปอีกเรียบร้อยล่วงไปกองครับ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นทีม ง่อชนะทีมจกไปนะครับรอบนี้ โหเสี่ยวเกี้ยวครับพลัง damage สูงที่สุดเลยครับ เราต้องไปหามาใช้มั่งแล้ว ต้องมีเลยครับทีมง่อต้องมีเสี่ยวเกี้ยวเลยครับ รีด damage ได้ดีมากรุนแรง โอเค เดี๋ยวเรามาดู ทีมอื่นกันบ้าง คนอื่นกันบ้างดีกว่า โอ้ยมีคนมาท้าชิง นี่ ชิงอันดับหกดีกว่าครับ เรามาดู ทีมอะไร อ๋อ ทีมง้ออีกแล้ว ทีมง้อกับทีมวุย นี่น่าสนใจ เราไปดูกันเลยครับ พลังใกล้เคียงกันครับ โอ้โห โดน skill เข้าไปเตียอุย โลซกเผาข้างหลังไปครับ นี่ติด stun ไหมโอ้โห อย่างแรงเลยครับ แหงหัวตุ้น ยิงธนูไป โอ้โห ทีมวุยมันก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าพระสารไปอีก ลงดาบ ฟันฟัน โอ้โห โดนท่าผสานคืนไปบ้างครับ ติดมือไหมแถวหน้า โอ้โห ติดมือสองตัวเลยครับ แย่แล้ว ทีมง้อแย่แล้ว ติดมือสองตัว ฮิวไปครับ แต่ก็ไม่หายครับ ทีมบุยก็ฮิวขอฮิวบ้าง ง้อก็ขอฮิวบ้าง โอเค ยัง ตีธรรมดากันอยู่ เกียนอุยใส่สเฮ้ย ไม่ใช่เกียนอุยดิ ซุนเกียน อ่านผิดเลย โอ้โห skill ไป ถ้าผสานดาบ ยักษ์ตัด โอ้โห โลกซุนใส่ไฟเพิ่มไปอีก ติด คือติด ห้าตัวเลยนะครับ โอ้โห ไฟอากาศแรงมาก ถ้าผสานเก็บศพเรียบร้อย ซุนเกียนไปแล้ว โซ่ อืม อืม โห แต่คือห้า แม่ทัพทองนี่คือเขาถึกมากๆครับ อื้อหือ กินกันไม่ลง อุ๊ย หลบหลบตีไม่โดนครับ โลซกมันมีพลัส พออัพดาวสูงแล้วคือมันบวก status หลบหลีกนะครับ ดาบพาสาร โอ้โห ฟันเข้าไป โอ้โห ลิบบองเก็บไปหนึ่งศพ ตามด้วยท่าผสาน ติดมือหรือไม่ ไม่ติดครับ โอ้โห สี่ต่อสาม เกมจะพลิกหรือไม่ โลซก <laughs> เผาไปอีก ทีเด็ดเลย โลซก สามสามแล้ว อุ้ย ฮิวก่อน งอบอกขอฮิวก่อน วุยบอกไม่ยอมฮิวบ้าง โลซกเผาไปอีก โอ้โห เตียนอุยหลบหลีกได้ แต่ก็ฟันกันแล้ว ตอนนี้ฟันกันแล้ว ไป โอ้โห ดูเจอ ดาบยักษ์มาอีกแล้ว โอ้โห มาคู่ครับ สวยงาม อื้อหือ ต่างคนต่างไม่ยอมเลยครับ สามสาม อุ้ย สองสามแล้วเก็บ มาอีกแล้ว โอ้โห โดนไปแสน โดนไปล้านกว่าเรียบร้อย อื้อหือ หกแสน ถ้าพาสารจะเท่าไหร่ โอ้โห สองล้าน ยังไม่ล่วงครับ ยังยืนอยู่ หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสาม เอ้า โดน skill ไป แปดล้าน มาแล้ว ดาบเหมือนกัน ลงอีกแล้ว แตกเลยโลโซก โอ้โห แต่คือสูสีมันมากครับ ทีมนี้มันกันมาก คือโหดกันทุกคนเลยนะ อื้อหือ damage คือแบบสูสีกันเลย ทีมวุยคือทำ damage เยอะกว่านะครับ กุยแก่คือทำ damage ไป สิบแปด สิบแปด ล้าน อื้อหือ ลกซุนก็ไม่ยอมนะครับ สิบหก ล้าน คือเก่งทั้งคู่นะ มันอยู่ที่จังหวะด้วย อยู่ อยู่ อยู่ที่ว่าแบบ เราจะติดสถานะอะไรด้วยนะ ดีเลย โอเค เดี๋ยวมีคู่อื่นไหม เดี๋ยวผมไปดูคู่ คู่อื่นนะครับ อืม อ๋อ นี่แบบดู อ๋อ เอา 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 โอเค เอาใหม่ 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 ทีมวีเจอทีมจกมั่งละกัน ไปเลยชิงอันดับเจ็ด กุยแก่ใส่ skill ไปครับ เจ็ดล้าน เล่าปีก็ใส่ skill ไป แหหัวตุ้น skill ไป โอ้โห บางทองแทบตาย ยิงธนู อุ้ย บางทองล่วงไปแล้วครับ ทีมบอกทีมจกแย่แล้ว โอ้โห เจอท่าพาสารติดสตันไปอีก ติดมึนไปอีกนะครับ หืม อ่า หลบ หลบหลีกได้ ถ้าหลบหลีกไม่ได้นี่นอนเลยครับ โอ้โห ฮิวก่อน ธรรมดา เอ้า เตียน อุ้ย ทำยัง โอ้ไง โอ้โห ข้างหน้าไม่โดน โดนข้างหลัง ขอฮิวก่อนละกัน เลือดเต็มเข้าไว้ โอ้โห ติดกี้นอนไปเลย ยิงอย่างรวดเร็ว ทำไมมันไวอย่างนี้ พูดแทบไม่ทันไปเลย มาแล้วท่าภาษาล้อ หมุนหมุน เพิ่มอัตราคริติคอลอีก โอ้โห เหมือนจะเกมนี้จะจบเร็วนะครับ โห ท่าภาษาน เราปีเข้ามาฟัน ไป เดี๋ยวอุย จูลงแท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 ง แต่ไม่ค่อยเข้าเลย ท่าภาษามา เก็บจูลงลงลงไปแล้ว โอ้โห กุยแกะเรียบร้อย ใส่ไป skill หมู่ ปึ๊บปึ๊บจะโดน กุยแกะจะล่วงไหม ไม่ล่วงครับ ยังยืนอยู่ได้ ถ้าภาษา อืม แหหัวตุ้นฟันไปสี่ล้านติดมืออีก อย่างดี โอ้โห ยิงแถวหลังล่วงไปนอน ปั่นไปอีก ฮิว โห ทีมวุยแทบจะแบบ เลือดไม่ค่อยลดเลยนะครับ ฮิวอย่างเดียว ฮิวอีกแล้ว เหมือนจะเล่นยื้อแล้วเล่นสถานะนะครับ คนนี้ ติดสถานะดีจริงๆ ยิงไปอีกแล้ว ติดมึนติดอะไรดีจริงๆครับทีมนี้ โอ้โห ชนะไปอย่างง่ายดาย โดยที่ไม่มีใคร ล่วงเลย โอเคครับ โอ้โห ก็ทำ damage ไป ห้าสิบล้านนะครับ ทีมบุย ถือว่าโหดมากๆ โห แต่แฮหัวตุ้นนี่คือแบบ น่าจะ เอ็ม วี พี เลยครับ โหดสุดๆ แมตช์นี้ โอเคครับ เจอทีมผม ทีมผมอยู่อันดับสิบ ลองไปตีอันดับเก้าดูไหมครับ <laughs> พลังห่าง พลังห่างกันสองล้านนะครับ เดี๋ยวซัดเลย โอ้ย ซื้อก่อน ซื้อป้ายก่อน ไหนๆก็มารีวิวอันดับหนึ่งถึงสิบหวดกันละ ไปเราหวดดูซิ อืม เจอทีมจกนะครับ ทีมผม อู่เล่าปีออก skill ก่อนครับ ทำให้โลกซูนผมโดนลดโกรธไป โอ้โห ออก skill มาติดมือครับ แย่เลยสองตัว โอ้โห ทีมผมจะตายแล้ว ทีมผมจะล่วงไปกองแล้วหนึ่ง โดนกงล้อไปหมุน ปับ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  โอ้โห ตัวเอกผมจะล่วงแล้ว โลซกไป ไฟซะหน่อย แต่ก็ไม่น่าจะทัน ถ้าประสานทีมเขาจะมีใครตายหรือไม่ โอ้โห ม้าเขียวฟันเรียบร้อย ริบบองฟันเข้าไป ไม่มีใครตายเลย โลกซุนใส่ไฟเข้าไปอีกครับ อื้อหือ ตายแน่ๆผม โลซกผมจะล่วงแล้ว อุ๊ย โดนฟันอีก อุ๊ย ตายเลยโลซก โอ้โห ทีมเขาโหดจริงๆนะครับเนี่ย หมุนไปสามล้าน ทำไมช่างเบา เบาจังเลย มาแล้วท่าภาษา โอ้โห มังกรคำราม อื้อหือ ลดโกรธผมไปอีก ทีมผมเหลือสามคน เรียบร้อย แย่แล้วทีมผม ฮิวใครทีมเขาฮิวอีกแล้ว โอ้โหม้าเฉียวไม่ใช่ม้าเฉียวสิ เกียงอุย ขอฮิวมั่งละกัน แต่โอ้โหไม่ค่อยขึ้นเลยครับผม เล่าปีมาอีกแล้ว โอ้โหลดโกรธของผมไปอีก โลกซูนติดมือละแย่เลย โดนท่าผสานไปอีกโลกซุน จูโล่งแทงอีก โอ้โห ตายดีกว่า ขอสักตัวนะ ขอนอนสักตัว จะมีคนนอนไหม โอ้โห ขายขี้หน้าเขาชะมัด โอ้โห จูโล่ง โอ้โห เอาจูโล่งนอน หนึ่งตัว โอ้โห ทีมผมต้องไปทำมาอีกนะครับเนี่ย โอ้โห แพ้ ทีมเขาตายไปหนึ่งเอง โอ้โห ดู damage กันดีกว่า โอ้โห ลกซูนแบก แบกก็ไม่ไหว damage ค่อนข้างสูสีนะครับ แต่ทีมเขาถึกกว่าแบบ ทีมผมนอนง่ายไปหน่อย เซ็งเลย ผมต้องกลับไปทำทีมของผมเพิ่มมาแล้ว โอเคครับ ก็จบลงกันไปแล้วในการดูสิบอันดับของเซิร์ฟผมนะครับ ว่าคนไหนใช้ทีมอะไรกันบ้างนะครับ คือถ้าเราปั้นทีมนั้นๆมาแบบว่าให้สุดอ่ะ คือก็เก่งหมดทุกทีมเลยนะครับ บางทีมันก็ต้องแบบใช้ดวงด้วยในการสู้นะครับ บางทีเราออก skill ไปอะเขาอาจจะติด stun ติดไฟติดพิษอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ค่อนข้างสูสีนะครับ ตั้งแต่ที่ผมดูมา คือไม่ว่าจะทีมบุย ทีมโจ๊ก ทีมง้อ ขุนศึก อะไรก็แล้วแต่นะครับ เก่งทุก เก่งทุกก๊กเลยนะครับ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ